แม่นหยังเด้ครับ ผัวมันมาดูให้มันมานำถืก
โอ้
ยังว่ายาย
โอ้ อันนาง ผัวมึงมันก็จังไห้อยู่บ่ มันจังมาคบกับบักบ่าวเหย้าน่ะ
คบกับบักบ่าวเหย้ายาย มันเสียดูแฮง
อุ้ย บักอันนี้ของแท้เด้ บักลูกเขย
แม่ใหญ่
อีหยังอีกบักนี่
เจ้าก็แบ่งหน้าที่แยกแยะให้มันลงโตแน่ เออ
แบบใด
เอ้า น้องเขยกับลุงนี่ล่ะ แยกแยะ
โอ้ย มึงสิให้แบ่งให้พุ้นบ่ แล้วเบิ่งใหญ่เบิดซุคน
เบิ่งนี่ มื้อใดข่อยก็ล้างแต่ถ้วยให้ลาวไปล้างแน่
โอ้ย
เจ้าเป็นน้องเขย
บ่
ทำไมลุงบ่ไปล้าง
ลุงแล้วไปล้างแน่จักมื้อ
โอ้ย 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 โอ้ย
น้องเขยคือสิเก่งกว่าลุงเนาะ มันบ่แม่นเลย
โอ้ย ก็มันเป็นจังซี่ บักอันนี้นั่น
มันกินเหล้านั่นแพงให้เท่าไหร่ก็ยกจนเบิด
ไปเว้านำหัวมันหลายกันบักอันนี้
ห่วย มันว่าให้ล้างถ้วยนี่
เออ
เดี๋ยวจักหน่อยก่อนจั่งสิไปล้าง
โอ้ย เห็นอยู่บ่
นั่น เพิ่นเอาถ้วยมาไว้ให้ไปล้างนั่น
มันจะให้เป็นเนาะบักอันนี้แม่
มา มา
มันก็สิบ่แล้วเฮาแล้ว
มา มา สิพาไปเล่นนำแม่เฮา
โอ้
แม่
เฮ้ย ก็จันสิไปล้างถ้วยก่อนนะแม่
ข้าจันมันสิบ่แล้วแม่น
บ่แล้วดอกนี่เพิ่นเตรียมไว้ให้นี่เต็มหม้ออยู่
แม่ ข่อยพาหมู่ ข่อยพาหมู่มาเล่นนำเจ้านี่แม่
เออ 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 สวัสดี เออ หวัดดี หวัดดี
นั่งเลยนั่ง
อันนั่ง นั่งดีๆ เด้อ แต่ผู้กอดากเด้
แม่นบ่แม่
เออ ลูบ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 
อย่ามาพี่คุณยาย ให้หมู่ข่อยนั่งนำแน่
โอ้ เออ ไปจังใดมาจังใดก่อนนี่แม่
ก็มานำเพิ่นนี่ติ
พามาเล่นตัวเนาะ ข่อยนั่นสิพามันมา ข่อยเห็นแต่ผัวมันมาเล่นแต่กับน้องเขย บักบ่าวเหย้านั่นแหม
โอ้ โอ้ นี่บ่เมียมัน
เออ นี่ล่ะ
เออ นี่ล่ะยาย เป็นหน้าตาจังซี่ล่ะ
โอ้ อันนั้น
เมียบ่าวเสก
บ่แม่นหยังเด้ครับ ผัวมันมาดูให้มันมานำถืก
โอ้
ยังว่ายาย
โอ้ อันนาง ผัวมึงมันก็จังไห้อยู่บ่ มันจังมาคบกับบักบ่าวเหย้าได้
คบกับบักบ่าวเหย้ายาย มันเสียดูแฮง
อุ้ย บักอันนี้ของแท้เด้ บักลูกเขยแม่นั่นแหม่
เฮ็ดเส้นข่อยก็ดูดูแม่ยาย ตั้งแต่มาคบกับบักบ่าวเหย้านี่
นั่นเห็นบ่
มันก็สิคักเติบได้ มันมาถืก มันมาคบบักลูกเขยแม่นี่
แม่นติยาย
เออ มันเป็นไห้บักนี่
จัดการคักเด้บักบ่าวเหย้า
เอ้ย สร้างเป็นเนาะ
เออ สิได้ฮู้หม่องมันไปหม่องมันมาค่ะ มันนำผัวบ่ถืกเดี๋ยวมาหาเฮา
นั่นติ
โอ้โอ้
เจ้านี่
โอ้
มันหาสนยากเดี๋ยวนี้นั่นยาย
โอ้ สั่นติ แม่น คักอยู่แล้ว บาดนี้มาเข้ามานี่
ได้แท็กทีมกันนี่ หาโซนยากแฮง จะอยู่โซนใดของบ้าน
อย่าให้ยายเว้าพื้นมันได้ บักลูกเขยอยู่เฮือนนี่
นั่นติยาย
มันจังไห้หมดซุแนวได้ มันบ่เว้นไผจักคนเด้ บักพากอันนี้นั่น อย่าพากกูเว้า
นั่นติ
ระวังผัวมึงเด้อนางเด้อ คันมันมาคบมันนั่น
เออ
เบิดเท่านั้นได้มึง
นั่น อย่าให้แม่กูเว้า มันสิออกหมดเปลือก
สิได้เอาเสือกมัดคอ
ระวังไว้เป็นเด็ดขาดได้
โอ้ย สิได้เอาเสือกมัดคอไว้เด้อแนวนี้ยาย บ่ให้มาเด็ดขาดบัดนี้
เออ
เออ
กูหวังดีกับมึงนะ กูบอกไว้นี่ น้อน่ะ
จังให้ว่า